ยกขึ้นมาตีติดครับโอ้โหแม่นจริงครับตอนนี้ครับ พี่หมาเปิดเกมมาครับลูกนี้ครับ โอ้โหครับเปิดเกมได้สวยเลยครับลูกนี้ครับ <coughs> ต่อคู่กับน้องโอ๊ตลำพูนครับนะครับเป็นเยาวชนของทอสี่สิงห์บุรีครับนะครับ นี่ครับต่อนครนายกตีได้ดีครับ อาจจะพากแบบ ธรรมดาธรรมดาบ้างนะครับตะโกนไม่ไหวครับแสบคอครับทุกคนนะครับยังไงก็ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ พี่หมาขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ ครับสกอร์ตอนนี้ครับ3-2ครับรักชูทีมที่1นำตะวันนาทีมที่2อยู่ครับ แม่ตะวันนาก็ส่งต่อนครนายกครับมาตีลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาตีติดครับโอ้โหแม่นจริงครับตอนนี้ครับ กำลังเข้าข้อเลยครับต่อนี่ครับใส่คาอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ครับ นี่ครับ ส่งยิ้มให้น้องโอ๊ตทีหนึ่งเป็นไงไอ้น้องเล่นกับพี่เนี่ย มันสบายใจอย่างนี้ครับตีเป็นคาครับ เหลือพัทลุงก็ตีโดนครับลูกนี้แต่ยังไม่เปลี่ยนครับ แม่นทั้งคู่ครับ ครับ อยู่ที่จังหวะครับอยู่ที่จังหวะ ลูกตีคาลูกตีติดนะครับใครจะเยอะกว่ากัน นะครับถามว่าความแม่นยำนี่แม่นทั้งคู่ครับ มาตรฐานในการตีในการเล่นครับสูสีกันครับคู่นี้ครับ มาชมกันต่อครับจอจะตีลูกนี้ครับ นี่ครับเต็มเหล็กอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ไม่มีคำว่าผิดสำหรับต่อเลยครับ ทุกใบจริงๆครับ ยังเสียดายครับขนาดตีโดนขนาดนี้เป็นผมนี่โหดีใจแล้วฮะ ต่อบอกทำไมถึงไม่ติดนะฮะ เอาเหลิมพัทลุงลูกนี้ครับ ดวงดีครับทุกคนดวงดียังไงมาชมครับ นี่ครับปล่อยมาลูกปิ้นมาแล้วครับดันชนลูกของทางด้านน้องต่อครับเปลี่ยนไปได้ครับ มาดูโอ๊ตจะทำยังไงครับลูกนี้ครับ เลือกที่จะวางครับ เปลี่ยนครับ เหลิมพัทลุงเลือกที่จะตีตัดครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาครับโอ้โหเต็มเหล็กครับ หมดแล้วครับทางด้านลักชูครับตะวันนาเหลืออยู่2ใบในมือที่น้องโอ๊ตครับ จะขึ้นเก็บแต้มครับเป็นฝ่ายทำครับ โอ๊ตขึ้นมาลูกนี้ครับได้1ครับ จะขึ้นเก็บแต้มที่2ครับน้องโอ๊ตลำพูนครับ โอ้โห ได้หรือเปล่าครับ2น่าจะได้ครับทุกคน ต่อบอกไม่ชนกันถึงระยองครับ